สื่อการสอน เรื่องความหมายของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก โรงเรียนตาลสุมพัฒนา เวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก คือเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากเวกเตอร์บนแกน x มาต่อกับเวกเตอร์บนแกน y กระทำกันเป็นมุม 90 องศา ให้เกิดเป็นรูปมุมฉาก เนื่องจากว่าระยะทางบนแกน x และระยะทางบนแกน y นั้นจะถูกแบ่งออกเป็นช่องๆ หรือเรียกว่าหน่วยเท่าๆกันนะคะ ในที่นี้ถ้าเราเรียนในเรื่องของระบบพิกัดฉากนั้น เรื่องของเวกเตอร์นั้นเราจะต้องกำหนดหน่วยบนแกน x เป็น i นะคะ และหน่วยบนแกน y เป็น j นะคะ อันดับแรกเราต้องทบทวนความรู้เดิมก่อนว่าเวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้มานั้นเกิดจากอะไรบ้างนะคะ เวกเตอร์ลัพธ์นั้นจะต้องเป็นเวกเตอร์ที่เกิดจากการกระทำของเวกเตอร์ตั้งแต่2เวกเตอร์ขึ้นไปนะคะมาต่อกัน โดยเวกเตอร์แรกนะคะเวกเตอร์แรกจะเป็นตัวตั้ง และอันนี้จุดปลายของเวกเตอร์แรกจะเป็นตัวต่อให้เวกเตอร์ที่2มาต่อ โดยเอาจุดตั้งต้นของเวกเตอร์ที่2มาต่อกับจุดปลายของเวกเตอร์แรกนั่นเองนะคะ ผลลัพธ์ของมันก็จะเกิดจากใครคะ ก็เกิดจากเวกเตอร์ที่เป็นจุดเริ่มต้น เป็นจุดตั้งต้น และก็จุดปลายของเวกเตอร์ที่2จะเป็น จุดปลายของเวกเตอร์ลัพธ์นะคะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของสัญลักษณ์ได้ว่า A เวกเตอร์ AB บวกเวกเตอร์ BC เท่ากับเวกเตอร์ AC ซึ่งมีจุดเชื่อมโยงกันหรือเรียกว่าจุดล้อมชื่อว่า B นั่นเองค่ะ ดูตัวอย่างจากรูปที่เกิดจากการกระทำของเวกเตอร์ AB บวกเวกเตอร์ BC นะคะ ตัวอย่างที่ 1 การเขียนชื่อของเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉาก จากรูปเวกเตอร์ที่กำหนดให้ในระบบแกนพิกัดฉาก เราเห็นว่าในแต่ละรูปนั้นจะเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เราสามารถ apply หรือบูรณาการในรูปของเวกเตอร์ได้ นั่นคือจะต้องมีเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์เป็นเวกเตอร์ที่กระทำต่อกัน และอีก1เวกเตอร์จะต้องเป็นเวกเตอร์ ลัพธ์หรือเรียกว่าเวกเตอร์ผลลัพธ์นั่นเองค่ะ เช่นข้อ 1 รูปนี้นะคะ จากรูปนี้นะคะ พบว่าเวกเตอร์สีเหลืองเป็นเวกเตอร์ แรกนะคะมีทั้งหมด 3 หน่วยบนแกน x เราเรียกว่า 3i นะคะบวกกับเวกเตอร์ ที่อยู่แกน y นะคะ รวมแล้วเป็น 4j เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นี้เป็นโจทย์หรือเป็นเวกเตอร์ที่กระทำให้เกิดเวกเตอร์รับขึ้นมา ชื่อว่าเวกเตอร์สีเขียวนะคะ เพราะฉะนั้นเวกเตอร์สีเขียวตรงนี้จึงเรียกว่าเวกเตอร์ 3i บวก 4j นั่นเองค่ะ ในทำนองเดียวกันข้อ 2 นะคะรูปข้อ 2 อยู่ใน quadrant ที่ 2 นะคะ เราพบว่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ เวกเตอร์ที่กระทำต่อกันคือเวกเตอร์ที่เป็นรูปสีน้ำเงินและสี แดงนะคะ พบว่าเวกเตอร์ที่เป็นรูปสีน้ำเงินเป็นเวกเตอร์ที่อยู่บนแกน x มีทั้งหมด 5 หน่วย แต่ไปทางลบเราเรียกว่าลบ 5i นะคะ ในทำนองเดียวกันก็มาบวกกับใครคะ ก็มาบวกกับเวกเตอร์ที่อยู่ในระบบอยู่ในแกน y ซึ่งมีทั้งหมด 4 หน่วย แต่ไปในทิศทางลบ เราเลยเรียกว่าลบ 4j ดังนั้นเวกเตอร์สีม่วงจึงเรียกว่าลบ 5i ลบ 4j นั่นเองค่ะ ส่วนข้อ 3 ก็เหมือนกันนะคะ เวกเตอร์สีส้มนั้นเขียนได้ว่านะคะลบ 4i บวก 6j นะคะ ส่วนข้อ 4 เราไม่เห็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่เราสามารถเห็นเวกเตอร์เส้นเดียว แต่เวกเตอร์นั้นสามารถอ่านบนแกน x เราก็เลยอ่านได้ว่าลบ 6i นะคะ ส่วนข้อ 5 ในทำนองเดียวกันก็ลักษณะเดียวกัน ไม่ใช่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่สามารถอ่านได้บนแกน y เรียกว่าลบ 2j ค่ะ เราพบว่าข้อ 1 ถึงข้อ 5 นั้น เราสังเกตพบว่าเราสามารถเขียนเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากโดยไม่ระบุหน่วย i และหน่วย j ได้ ซึ่งเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์นะคะ เช่นข้อ 1 เราสามารถเขียนเมทริกซ์ได้ คือใครคะ แถวที่ 1 แถวที่ 1 เราเรียกเป็นของ x นะคะ แถวที่ 2 เรียกว่า y หรือแถวที่ 1 เป็นหน่วย i แถวที่ 2 เป็นหน่วย j นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 จึงเขียนได้ว่าเมทริกซ์ของ 3 4 นะคะ หรือข้อ 2 เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ก็ได้นะคะ เขียนได้ว่าเมทริกซ์ของลบ 5 4 นั่นเองค่ะ ข้อ 1 2i บวก 4j คือเวกเตอร์ OA ดังนั้นจากข้อ 1 เขากำหนดจุดเริ่มต้นมาเป็นจุดสีแดง นักเรียนต้องเขียนคำว่าจุด O เขียน O นะคะ เสร็จแล้วก็ลากเส้นตรงนะคะ ไปตามแนวแกน x ทางบวก 2 หน่วยแล้วหยุดนะคะ จากนั้นนักเรียนก็ลากเส้นตรง ไปทางตามแนวแกน y 4 หน่วยทางบวกนะคะ ไป 4 หน่วยแล้วหยุดนะคะ หยุดเสร็จแล้วจุดหยุดตัวนั้นนักเรียนต้องเขียนคำว่า A นะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็ลากเส้น OA ค่ะ ตัวอย่างที่ 2 เมื่อนักเรียนเข้าใจการเขียนเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากในรูปที่มีหน่วย i และหน่วย j ได้แล้ว ในทำนองเดียวกัน ถ้าเรากำหนด รูปของเวกเตอร์ที่อยู่ในรูปของหน่วย i และหน่วย j นักเรียนต้องสามารถแสดงเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากแกน x และแกน y ที่อยู่ในระบบแกนพิกัดฉากได้นั่นเองค่ะ ข้อ 2 จุดเริ่มต้นคือจุด B นะคะ 0i แปลว่าไม่มี ไม่ต้องลากบนแกน x นะคะณตำแหน่งจุด B ลากตรงลงไป ทางลบแกน y นะคะ ลงไปตามแนวแกน y ทางลบ 3 หน่วย แล้วหยุดเขียนเป็นจุด 4 ลากเส้นตรง B 4 แล้วเขียนลูกศรด้วยนะคะ ต่อไปข้อ 3 เวกเตอร์ DE จุดสีแดง เริ่มที่จุด D เขียนว่า D นะคะ C I แปลว่าไปทำตามแนวแกน x 4 หน่วย แล้วหยุดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปไหนอีกแล้ว เพราะว่าแกน y เป็น 0 เขียนหัวลูกศร จุดสิ้นสุดต้องใส่จุด E นะคะ ต่อไป 2.4 เวกเตอร์ x y เริ่มต้นที่ x นะคะ แล้วลากเส้นไปตามแนวแกน x ทางลบ 2 หน่วยนะคะ แล้วหยุดนะคะ แล้วก็ลากเส้นตรงตามแนวแกน y ขึ้นบนนะคะ ไปทางบวกอีก 2 หน่วย แล้วหยุด แล้วก็เขียนเป็นจุด y นักเรียนก็ลากเส้นตรง x y แล้วเขียนหัวลูกศรนะคะ เรียกว่าเวกเตอร์นั่นเองค่ะ ที่คุณครูอธิบายไปในตัวอย่างที่2นั้น ถ้าใครฟังไม่ทันก็ดูเฉลยเพื่อทบทวนสิ่งที่เรียนมานะคะ และในทำนองเดียวกันนะคะ ตัวอย่างที่3จะเป็นการทบทวนว่าสิ่งที่นักเรียนเรียนมา2ตัวอย่างแล้ว นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเวกเตอร์ในระบบแกนพิกัดฉากมากหรือน้อยเพียงใดนะคะ โดยในตัวอย่างนี้เขาจะกำหนดรูปของเวกเตอร์มานะคะ แล้วให้นักเรียนพิจารณาว่าแต่ละข้อนั้นใครคือเวกเตอร์ที่กระทำต่อกัน และใครคือเวกเตอร์รับ และเวกเตอร์รับนั้นจะต้องเขียนชื่อในรูปของหน่วย i และหน่วย j อย่างไรค่ะ เช่นตัวอย่างที่1ข้อ1นะคะ รูปนี้นะคะ เราพบว่านะคะเวกเตอร์ที่กระทำต่อกันเป็นมุมฉากนะคะ เวกเตอร์นี้2เวกเตอร์นี้จะเป็นเวกเตอร์ที่เป็นเวกเตอร์โจทย์หรือเวกเตอร์ที่กระทำต่อกัน นั่นคือตามแนวแกน x ตัวนี้นะคะ เราอ่านตามแนวแกน x พบว่าได้ลบ 3i แล้วแกน y ชี้ลงล่างนับตามหน่วยแกน y ได้ลบ 3j ค่ะ ให้เวลา 5 นาทีในการทำนะคะ เฉลยตัวอย่างที่ 3 ค่ะ นักเรียนตรวจสอบคะแนนด้วยนะคะ ใครไม่ผ่านให้นักเรียนออกข้อสอบในข้อที่ผิดส่งคุณครูนะคะ ตัวอย่างที่ 4 เป็นตัวอย่างที่เป็นการบูรณาการโจทย์นะคะ คือเราจะพบรูปทั่วไป แต่เราจะนำเอารูปเหลี่ยมเหล่านั้นมาเขียนเป็นเวกเตอร์ แล้วอยากทราบว่าด้านแต่ละด้านที่มันเป็นเวกเตอร์นั้น สามารถเขียนให้อยู่ในรูประบบแกนพิกัดฉากได้อย่างไร ครูให้เวลาทำ 5 นาทีค่ะ เฉลยตัวอย่างที่ 4 นะคะ ถ้านักเรียนผิดและไม่ผ่านนะคะ ให้ออกข้อสอบในข้อที่ผิดค่ะ แบบทดสอบหลังเรียนมี 10 ข้อ เป็นแบบข้อสอบแบบถูกผิด นักเรียนอ่านข้อความแต่ละข้อแล้ว พิจารณาดูว่าข้อที่เขากำหนดให้นั้นถูกหรือผิดโดยครูกำหนดเวกเตอร์จากรูปภาพที่กำหนดให้นะคะ ครูให้เวลาทำ 10 นาที เฉลยค่ะ ให้นักเรียนตรวจสอบนะคะ ด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ถ้าถูกตั้งแต่ 5 ข้อขึ้นไป ถือว่าผ่าน ถ้าผิดให้นักเรียนออกข้อสอบในข้อที่ผิดนะคะ อ้างอิงข้อผิดค่ะ ขอบคุณค่ะ